สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาพละศึกษาคลิปที่ 2 นะครับผม การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับ เรื่องการวิ่งนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนมาดูทักษะการวิ่งนะครับ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ไปรับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกครั้งเพื่อป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับผมทำให้เราเล่นกีฬาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะมายืดกล้ามเนื้อ จากส่วนที่อยู่ข้างบนลงมาหาข้างล่างนะครับผมเราจะมายืดศีรษะก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นับหนึ่งยืดแขนนะครับ ต่อไปเป็นแขนหมุนไหล่สักหน่อยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอนะ
การวิ่ง การวิ่งคือการยกขางอขึ้นแล้วเหยียดไปแตะพื้นข้างหน้าสลับกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายเคลื่อนที่ไปโดยเร็วครับ การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่พัฒนาต่อเนื่องจากการเดิน แต่ว่าส่วนแตกต่างจากการเดินที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ บางช่วงของการเคลื่อนไหวเท้าทั้งสองข้างจะลอยขึ้นจากพื้น การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่พบในหลาย ๆ ชนิดกีฬา เช่น กรีฑา บาสเกตบอล ฟุตบอล หรือกิจกรรมประจำวัน เช่นการวิ่งเล่น การวิ่งออกกำลังกาย ในแต่ละก้าวของการวิ่งประกอบด้วยช่วงที่เท้าข้างใดข้างหนึ่งสัมผัสกับพื้น และช่วงของการลอยตัวในอากาศ โดยช่วงที่เท้าข้างใดข้างหนึ่งสัมผัสพื้นจะแบ่งเป็นช่วงระยะที่เท้าสัมผัสพื้นด้านหน้าของร่างกาย และช่วงของการถีบส่งขาอีกข้างไปข้างหน้า การวิ่งมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ เท้าสัมผัสพื้นด้วยส่วนหน้าของเท้าหรือฝ่าเท้า ขานำเข่างอ ยกขึ้นเป็นมุมฉากระหว่างช่วงก้าวขาไปข้างหน้า ขาตามดึงส้นเท้าข้ามหัวเข่า แขนงอที่ข้อศอกเป็นมุมฉาก และเคลื่อนไหวตรงข้ามกับขา ศีรษะและลำตัวโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย นิ่งและมั่นคง สายตามองไปข้างหน้าตลอดระยะการวิ่ง
ครับผมหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนปฏิบัติ และให้นักเรียนส่งครูนะครับ ผมถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ